นำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คาร่าค่ะ
อยากให้แนะนำตัวทีละคนกันเลย
ได้เลยค่ะ เริ่มจากฝั่งโน้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไบย่าค่ะ
สวัสดีค่ะนิกกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะฟอนค่ะ
สวัสดีค่ะชัญญาค่ะ วันนี้มาร่วมงานเนาะไอคอนสยามเวทีระดับ เป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน
อ๋อรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบเวทีใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่เลยถือว่าเป็นงานเขาดาวของปีเลย ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เป็นเกียรติมากๆเลย
ดีมากเลยเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยวิวที่เราได้เห็นเนี่ยสวยด้วยเพราะว่าข้างล่างเป็นวิวริมแม่น้ำเลยค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยก็ชอบมาเดินเล่นที่นี่อยู่แล้ว ก็พอมีโอกาสได้มาเต้นที่นี่รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็อยากจะขึ้นเวทีแล้ว
อ่า เรียกว่าคาร่ายินดีที่แบบว่าที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้มากๆด้วย
เราแบบว่า เตรียมความพิเศษอะไรบ้างสำหรับเวทีคืนนี้
ว้าว
ความพิเศษ
เรียกได้ว่าวันนี้เราเตรียมพร้อมมากค่ะเพราะว่าวันนี้เราเตรียมโชว์มาให้ทุกคนได้ดูกันแบบเยอะมากจริงๆแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะแปลกตาด้วยค่ะใช่ก็อยากให้เราติดตามกันค่ะ เตรียมมากี่เพลงเตรียมมากี่เพลง
เฮ้ย
เตรียมมากี่เพลงเขาถาม
วันนี้จะมาบอกได้ใช่ไหมคะ
บอกได้บอกได้
บอกได้แหละ วันนี้จะมาสามเพลงค่ะ แต่ว่าเป็นสามเพลงแบบใหม่ที่พวกเราแบบยังไม่เคยทำมาก่อนเลยก็แบบว่าใช่ตื่นเต้น
ใช่
คือเรียกว่าเวทีนี้ได้ดูเป็นเวทีแรก
ตรงนี้เหมือนกัน ครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราเตรียมวิ่งรอบเวทีหรือเปล่าเวที
เรียกว่าซ้อมมาอย่างดีค่ะ
ใช่ค่ะ แต่นี่แอบเห็นนะคะมีคนสะบัดผมแรงด้วย
เห็นด้วยเหรอคะที่มาดูเหรอ
เ
เอาที่สองที่สอง
คะหรือว่า
ยังไงคะวันนี้เราจะสะบัดแรงกันแค่ไหนดี
เราจะสะบัดแรงกว่าที่เราซ้อมค่ะ
โอ้ย
อารมณ์หน่อยค่ะ
ก็คือแบบว่าพระแบบว่าลมแม่น้ำ
ขาลงขาลง
หาลม
เลย
ใช่
ค่ะ
ถามผลงานของเรากันหน่อยเนาะ อย่างซิงเกิลเนื้อชอบเนาะที่เราแบบโอ้โหเห็น challenge กันเยอะมากเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราแบบว่าชวนคนทำ challenge กัน
เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ก็หลายๆคนก็ชอบด้วย แล้วก็เป็นเพลงแรกของเราวงคาร่าด้วยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็เข้าไปฟังกันเยอะๆค่ะ
ใช่เรียกได้ว่าต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบว่าช่วยกัน cover ช่วยกันเต้นเวลาทุกครั้งที่เราเห็นก็ชื่นใจมากๆค่ะ อย่างวันนี้ล่าสุดก็เพิ่งเห็นใน YouTube แล้วหนูก็แบบส่งไปในกลุ่มว่าเนี่ยมีคน cover แบบใส่ชุดเหมือนเราเด๊ะๆร้องเพลงตามเราคือทุกครั้งที่ดูเรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจที่อยากจะทำซิงเกิลต่อไปมากๆค่ะก็ขอบคุณ
เป๊ะๆเลย ใช่
นอกจาก challenge TikTok แล้วก็คือมีคนแบบว่า cover เป็นแบบเราเลยใช่ไหม
ใช่ นอกจากใน TikTok ก็ยังมีแบบใน YouTube ที่แบบ cover จริงจังมากๆด้วยค่ะใช่
แล้วเรามีเพลงของเราไปหรือยังเอ่ย
วิ เรียกว่ากำลังอยู่ใน process ละกันค่ะใช่
spoil หน่อยไหม spoil หน่อยไหมมาเมื่อไหร่ยังไงดี
บอกว่าปีหน้าค่ะปีหน้าแน่ค่ะ
ปีหน้าค่ะ ไตรมาสไหนต้องรอดู ดี
เอาไว้เซอร์ไพรส์ทีเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แนวยังไงบ้างเอ่ยแนวแบบไหน
จริงๆก็แนววงเราอะค่ะ
แนววงเรา
ใช่หนูรู้สึกว่า ด้วยความที่เราแบบว่ามีการเวิร์กช็อปกันก่อนหน้าที่เราจะก่อตั้งวงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซ็ปต์แล้วก็แนวเพลงจะค่อนข้างชัดเจนมากๆ คิดว่าถ้าเพลงซิงเกิลที่สองออกมาทุกคนก็น่าจะรู้สึกว่าเออนี่แหละคือสไตล์เพลงของ QRRA
แต่รู้สึกว่า vibe ก็จะต่างจากเพลง Miracle ด้วย
ใช่ใช่
ปีหน้ามาตอนไหนต้นกลางปลาย
อุ้ย
เอาเป็นว่าอยากให้รอติดตามกันมากกว่า
รอลุ้นค่ะรอลุ้นว่ามาไตรมาสไหน
แต่ว่าไม่นานไม่นานเกินรอ
ไม่นานรอ
ไม่ได้นะคะแฟนๆต้องรอ
ค่ะแต่เราก็จะมีคอนเทนต์ตลอดเรื่อยๆค่ะ
ใช่
มีการได้ท่า spoil คนละท่าสำหรับเพลงใหม่เลยนะคะ
โอ้
เพลง
คิดกัน เอา
ยากนะยากนะเฮ้ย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 อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอะไร อีสองนิ้ว
ไม่รู้ให้ทุกคนไปเดากันเองว่าคืออะไร
ใช่
มันจะตอบกันเอง
อ่ะ
มันเป็นไงท่า spoil ให้แฟนๆลองไปแบบว่าเดาดู
ค่ะ
ว่าจะเดาได้ไหม
คิดว่า
ยากอยู่
ยาก
ยากอยู่เขาบอกว่าคิดว่าจะเดาได้ไหม
น่าจะยากมาก
อุ้ย
ไม่แน่
ไม่น่าไม่น่า ถ้า spoil เหรอ
เพราะเมื่อกี้เราทำอะไรกันไปบ้าง
ใจ
ทำไปอย่างเงี้ย อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
ทำอะไรไหม
คืออะไร
ใช่อย่างงี้
คิดว่ามีโอกาสเดาได้1%ค่ะ
แล้วปีหน้ามีอะไรมาฝากแฟนๆอีกคะนอกจากซิงเกิลใหม่
อ่า
เราก็มี กิจกรรมอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น มีเพลงซิงเกิลใหม่ออกมาทั้งปีเลยค่ะ ซึ่ง plan ก็ออกมาค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ว่าก็ยังต้องอุบไว้ก่อน
นอกจากซิงเกิลใหม่ก็ยังมีอื่นๆใดๆอีกเยอะแยะที่จะมาเป็นคอนเทนต์ในอนาคต
ได้ค่ะ เราจะอยู่ด้วยกันกับทุกคนตลอดทั้งปีนี้ไม่หายไปไหนแน่นอนค่ะ
ไม่หลุด spoil เลยค่ะแสดงว่าปีที่ผ่านมาพวกเราแบบว่า happy กันแค่ไหนมีแบบว่าอะไรที่เราแบบว่าชอบมากที่สุดในปี
เฮ้ยเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะตอบเหมือนกันว่าด้วยความที่วง QRRA เคยเป็นวง rebrand มาจากไลล่าแล้วก็ไบร่านั่นเองค่ะก็เลยคิดว่า สิ่งที่เป็น miracle สำหรับพวกเราในปีนี้ก็คือ QRRA นั่นเอง
ก็ทุกคนเหมือนกันหมด
คิดว่า
เพราะว่าเราก็แบบเฝ้ารอกับโปรเจกต์นี้แล้วก็อยากจะทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้ดูมานานมากๆแล้วค่ะพอมันได้ปล่อยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นอีกก้าวหนึ่งของความประสบความสำเร็จของวงเรา
ไหนๆแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้ก็คือส่งสิ้นปีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาดาวน์แล้วอะไรเงี้ยอวยพรปีใหม่นะ
อ่า
อวยพรปีใหม่
ทีละคนนิดๆหน่อย
โอเคค่ะก็ ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแล้วก็จะไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยกันละกัน ค่ะก็ขอให้ ช่วงหยุดปีใหม่นี้ได้ใช้เวลากับคนรักเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้ปีหน้าต้อนรับปีอย่างมีความสุขมากๆเลยนะคะ
ก็ขอให้อะไรก็ตามที่ขอไว้ในปีนี้แล้วไม่สมหวังขอให้ได้สมหวังในปีหน้านะคะผม Happy New Year ค่ะ
ก็ขอให้ปีหน้านะคะ ทุกคนมีเวลาให้กับตัวเองแล้วก็พักผ่อนเยอะๆค่ะ
ค่ะก็ขออวยพรให้ปีหน้านะคะ ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่สิ่งดีเข้ามาเยอะนะคะ
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ เราไปเจอนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป